เศรษฐกิจอาร์เจนตินายังโคม่าค่ะ แม้ว่าผู้นำคนใหม่จะใช้มาตรการ shock therapy ผ่านมาแล้ว หก เดือน ลดค่าเงินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดเงินเปโซก็ยังคงอ่อนค่านะคะ สถิติของปลายเดือนพฤษภายังเห็นการอ่อนค่าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อของอาร์เจนตินายังสูงมากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากต้นตอการขาดดุลทางการคลังที่ต่อเนื่องยาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ปีอาร์เจนตินาที่เคยเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ติดอันดับท็อป สิบ ประเทศที่มี จี ดี พี ต่อหัวประชากรสูงที่สุดก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กลายมาเป็นประเทศที่ถังแตกติดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ มากกว่า สามหมื่น ล้าน หรือ หนึ่ง ล้านล้านบาทได้อย่างไร The Summary จะสรุปให้ฟังค่ะอาร์เจนตินากำลังเผชิญกับวิกฤตค่าเงิน เงินเฟ้อสูง และวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งบางมุมดูไปก็คล้ายกับวิกฤตต้มยำกุ้งของไทยช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ จี ดี พี ของอาร์เจนตินาหดตัว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ช่วงปีที่แล้ว เงินเฟ้อในเดือนธันวาคมพุ่งขึ้นมา ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อรายปีในเมษายนล่าสุดขึ้นมา สองร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์แม้ว่าต่อเดือนจะชะลอลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยสูงระดับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม มุมมองของ World Bank บอกว่า จี ดี พี ของอาร์เจนตินาอาจจะหดตัวเพิ่มอีก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในทั้งปีนี้ แต่ที่เศรษฐกิจยังดำเนินต่อไปได้ เพราะว่า ไอ เอ็ม เอฟ นั้นมาเติมเลือดให้ค่ะ มีการปล่อยกู้เสริมสภาพคล่องให้ ซึ่งงวดล่าสุดที่ ไอ เอ็ม เอฟ อนุมัติก็คือ แปดร้อย ล้าน ช่วงเดือนพฤษภาคมอาร์เจนตินาเป็นประเทศในลาตินอเมริกาที่มีพื้นที่ถึง สองจุดแปด ล้านตารางกิโลเมตรนะคะ ใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณเกือบๆ หก เท่า ไทยเรามีพื้นที่ ห้าจุดหนึ่ง แสนตารางกิโลเมตร ใหญ่อันดับสองของอเมริกาใต้รองจากบราซิล ประชากรของอาร์เจนตินา สี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านคน ถ้ามาดูในมิติของเศรษฐกิจอาร์เจนตินามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับสามรองจากบราซิลและเม็กซิโก จี ดี พี เท่ากับ หกจุดสี่ แสนล้านเหรียญ ใหญ่กว่าไทยที่มีขนาด จี ดี พี ประมาณ สี่จุดเก้าห้า แสนล้าน รายได้ต่อหัวของอาร์เจนตินาตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งถ้าเทียบกับเรานะคะที่ หกพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อปี แต่อาร์เจนตินานั้นมีหนี้สาธารณะสูงกว่าไทยที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อาร์เจนตินาเป็นลูกหนี้รายใหญ่ที่สุดของ ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะ จากลูกหนี้ทั้งหมด เก้าสิบสี่ ประเทศ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมของปีนี้ หนี้คงค้างของอาร์เจนตินาสูงถึงประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามมาด้วยอันดับสอง อียิปต์ มีหนี้ค้างอยู่ หมื่นล้านดอลลาร์ อันดับสาม คือยูเครน มีหนี้ค้างอยู่ เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทั้งหมด เก้าสิบสี่ ประเทศ หนี้รวมทั้งสิ้นของบรรดาลูกหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐสิ่งที่น่าสนใจมากกับอาร์เจนตินานะคะ ก็คือสภาพเศรษฐกิจเหมือนกับรถไฟเหาะตีลังกา ในยุครุ่งโรจน์นั้นเคยอยู่ในอันดับท็อป สิบ ของประเทศที่รวยมากที่สุด ในช่วงประมาณปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบสาม หลังจากนั้นเศรษฐกิจตกต่ำช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีหนี้สูงเกิด hyperinflation หรือว่าภาวะเงินเฟ้อสูงแบบก้าวกระโดดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วงนั้นอาร์เจนตินาละทิ้งแนวทางเศรษฐกิจซึ่งขับเคลื่อนโดยรัฐบาลมาเป็นเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี ลดกฎระเบียบต่างๆลง แล้วก็ผูกค่าเงินเปโซไว้กับเงินดอลลาร์แบบหนึ่งต่อหนึ่งหวังว่าจะสร้างเสถียรภาพให้กับเศรษฐกิจ แต่อาร์เจนตินากลายเป็นไปเจอวิกฤตเศรษฐกิจอีกครั้งในช่วงของปี สองพันหนึ่ง ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะผูกค่าเงินไว้กับดอลลาร์ได้นะคะ เพราะว่าไม่สามารถชำระหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ ช่วงที่ตกต่ำไม่มีเงินชำระหนี้ก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งก็เข้าๆออกอยู่บ่อยครั้ง ที่ผ่านมาอาร์เจนตินานั้นเป็นต้นตำรับในการใช้นโยบายประชานิยม ยุคที่จะเป็นตัวอย่างได้ดีที่สุดก็คือยุคของอดีตประธานาธิบดีพลโทฮวนเปรอง ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกนำนโยบายประชานิยมมาใช้อย่างกว้างขวาง ซึ่งถ้าเทียบกับไทยก็จะเหมือนในยุคของอดีตนายกรัฐมนตรีคึกฤทธิ์ปราโมชค่ะ ที่ใช้นโยบายเงินผันสู่ชนบทช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตัดภาพไปที่อาร์เจนตินา ช่วงนั้นนายพลเปรองนั้นครองอำนาจอยู่ประมาณ สาม ทศวรรษ ดำเนินนโยบายแบบฝ่ายซ้ายเข้าคุมธนาคารกลาง ยึดบริษัทขนาดใหญ่มาเป็นของรัฐ ขยายระบบประกันสุขภาพ สวัสดิการสังคม เป็นพันธมิตรที่ดีของขบวนการแรงงาน ซึ่งในยุคประชานิยมเฟื่องฟู สตรีอันดับหนึ่งของประเทศ เอวิต้าเปรอง ภรรยาของนายพลเปรองนั้นมีบทบาทมากนะคะ ขนาดว่าฮอลลีวูดนำชีวิตเธอไปสร้างภาพยนตร์ แล้วก็เกิดเพลงดังอย่าง Don't Cry for Me Argentina ที่ถือว่าเป็นเพลงสัญลักษณ์ของความล้มเหลวในการบริหารประเทศของอาร์เจนตินา และก็ทำให้เศรษฐกิจต้องล่มสลายนโยบายของเปรองสะดุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากที่ถูกทหารยึดอำนาจ เขาต้องลี้ภัยทางการเมือง และพรรคการเมืองของเขานะคะ Peronist Party ก็ถูกแบนเกือบเกือบสองทศวรรษ นโยบายประชานิยมแบบเปรองยังไม่หมดฤทธิ์นะคะ กลับมาคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้ประธานาธิบดีอัลเบอร์โต เฟอร์นันเดส ที่เข้าสู่ตำแหน่งในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะมาสิ้นสุดลงในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะว่ารัฐบาลแพ้การเลือกตั้ง ผู้นำคนใหม่ที่เข้ามา คาเวียร์ มิเล่ ซึ่งก็เป็นคนที่ประกาศใช้ shock therapy นี่แหละค่ะ เป็นคนวงนอกที่เข้ามาโค่นล้มนักการเมืองที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนาน ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเจอทั้งข้าวยากหมากแพง ปัญหาเงินเฟ้อสูง แล้วก็ผิดนัดชำระหนี้ต่างประเทศ นี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้รัฐบาลเดิมแพ้การเลือกตั้ง เขาก็อาสาเข้ามาแก้ปัญหา นโยบายที่ใช้ก็คือพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ประกาศที่จะขุดรากถอนโคน นโยบายที่เป็นรูปแบบเดิมๆ ปฏิรูปเศรษฐกิจ ตัดรายจ่ายภาครัฐ ลดการขาดดุลงบประมาณ ประกาศลดค่าเงินเปโซลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ตัดเงินอุดหนุนค่าพลังงานและบริการขนส่ง ซึ่งค่าเงินเปโซปัจจุบันก็อยู่ในระดับอ่อนค่าลงมาจากระดับ สาม ร้อยเก้าสิบเอ็ด เปโซต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ ซึ่งก่อนลดค่าเงินนะคะ ประธานาธิบดีคนใหม่นี่เคยขู่จะปิดธนาคารกลางด้วย ตอนนี้ด้วยค่าเงินเปโซที่ลดลง วิกฤตเศรษฐกิจหลายต่อหลายครั้ง พร้อมกับนโยบายรัดเข็มขัดของภาครัฐล่าสุดก็ส่งผลให้ผู้บริโภคประสบกับความยากลำบากอย่างหนัก มีการประมาณการกันว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอาร์เจนตินา มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน อนาคตของอาร์เจนตินาและวิกฤตค่าเงินเปโซจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับการบริหารประเทศของผู้นำนอกกรอบคนนี้ ซึ่งหลายคนก็วิจารณ์ว่าเขาเป็นพวกขวาสุดโต่งใช้กลไกตลาดเสรีเป็นหลักแทนรัฐบาลฝ่ายซ้ายที่เคยใช้นโยบายในการแทรกแซงตลาดโดยรัฐบาล แต่ถ้ามองไปในอนาคตความน่าสนใจอยู่ที่ทรัพยากรธรรมชาติของอาร์เจนตินาที่ยังอุดมสมบูรณ์ค่ะ World Bank บอกว่าอาร์เจนตินามีทรัพยากรมากมายทั้งด้านพลังงาน ด้านการเกษตร ภายใต้อาณาเขตกว้างขวางกว่า สองจุดแปด ล้านตารางกิโลเมตร อาร์เจนตินามีดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ มีทั้งแก๊ส มีทั้งลิเธียมสำรอง มีศักยภาพในการทำพลังงานหมุนเวียน เป็นผู้ผลิตอาหารชั้นนำสำหรับอุตสาหกรรมการเกษตรปศุสัตว์ขนาดใหญ่ธัญพืช อาร์เจนตินายังมีโอกาสในภาคการผลิตบางส่วนที่เป็นนวัตกรรมในอุตสาหกรรมไฮเทคของโลกด้วยนะคะ ก็แปลว่าอนาคตอันไกลอาร์เจนตินายังคงมีความหวังรออยู่ แต่ว่าระยะสั้นอาร์เจนตินานั้นต้องพยายามออกจากวิกฤตค่าเงินเปโซ และต้องบริหารจัดการให้ค่าเงินนั้นมีเสถียรภาพให้ได้ กว่าจะไปถึงเส้นชัยในจุดนั้น ทิศทางเศรษฐกิจและค่าเงินจะเป็นอย่างไร เราต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดค่ะ